สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheels Wise วันนี้เราจะมาพูดถึงรถ SUV ยอดนิยมที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ทั้งดีไซน์ภายนอกและเทคโนโลยีภายในที่ทันสมัยยิ่งขึ้นสำหรับ Toyota Fortuner รุ่นนี้ยังคงความเป็นรถ SUV สุดแกร่งที่เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองพร้อมกับสมรรถนะที่สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการพัฒนาหอลายจุดที่น่าสนใจอย่างมาก เริ่มจากการออกแบบภายนอกของ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกระจังหน้าที่ได้รับการดีไซน์ใหม่ให้ดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้มีรูปทรงเรียวยาวยิ่งทำให้รถดูมีเอกลักษณ์และเพิ่มความชัดเจนในการขับขี่ในเวลากลางคืน ด้านหลังมีการออกแบบไฟท้ายใหม่ให้ดูทันสมัยและสวยงามมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ช่วยเสริมความสปอร์ตและแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้หรูหรามากขึ้น ด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ที่ออกแบบมาให้มีความสะดวกสบายและรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี คอนโซลกลางมาพร้อมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบนำทาง จี พี เอส ที่ช่วยให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายและไม่หลงทาง ระบบเสียงในรถยนต์ยังคงคุณภาพสูงด้วยลำโพงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดและมีมิติเสียงที่ยอดเยี่ยม ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีความประหยัดน้ำมันและมีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All-Wheel Drive ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนทุกสภาพไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังหรือทางลาดชันก็สามารถขับผ่านได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ทำงานได้อย่างราบรื่นและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมเอาหลายฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับสูงเข้ามาเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนการจราจรด้านหลัง ซึ่งระบบเหล่านี้ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัยและช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้มากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือการติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ที่ช่วยให้การขับขี่ในทางหลวงเป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะเมื่อขับขี่ในระยะทางยาวๆ หรือการเดินทางระหว่างเมืองระบบนี้จะช่วยให้คุณสามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้อย่างอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่สะดวกสบายและลดความเหนื่อยล้าได้มากขึ้น สำหรับราคาของ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่คุณสามารถเลือกเพิ่มได้หากเปรียบเทียบราคากับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้จากรถรุ่นนี้ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว สรุปแล้ว Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการความทนทาน ความสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองหรือออกทริปผจญภัยนอกเมือง รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรีวิวจาก Wheels Wise อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากเราครับ